สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับทางด้านประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ ได้หารือกับทางด้านพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ หลังจากที่มีการหารือกันแล้วเนี่ยครับทางด้านเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ก็บอกว่ารัฐบาลของฟิลิปปินส์นั้นจะอนุมัติการขยายขอบเขตเพิ่มเติมให้แก่รัฐบาลสหรัฐในการเข้าถึงฐานทัพอีกสี่แห่งภายใต้ข้อตกลงส่งเสริมความร่วมมือด้านกลาโหมซึ่งทั้งสองประเทศลงนามร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่รัฐบาลสหรัฐนั้นเตรียมจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมอีก แปดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเพื่อการลงทุนพัฒนาฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่รวมถึงศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีและโกดังเพื่อการเก็บยุทโธปกรณ์ภายในฐานทัพทั้งสี่แห่งที่อยู่ภายใต้ข้อตกลงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐกับกระทรวงกลาโหมของฟิลิปปินส์ ทั้งนี้รัฐบาลของฟิลิปปินส์นั้นยังปฏิเสธและก็เปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าฐานทัพทั้งห้าแห่งดังกล่าวตามคำร้องของสหรัฐนั้นอยู่ที่ใดบ้างแต่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของฟิลิปปินส์นั้นเคยกล่าวไว้ว่ารัฐบาลสหรัฐขอเข้าถึงพื้นที่ทางเหนือสุดของเกาะลูซอนซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะไต้หวันมากที่สุดและเกาะปาลาวันที่อยู่ทางตะวันตกใกล้กับหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่พิพาททางยุทธศาสตร์ของทะเลจีนใต้ ข้อตกลงร่วมกันระหว่างกระทรวงกลาโหมของสหรัฐและกระทรวงกลาโหมของฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยครับเป็นความร่วมมือทางทหารนอกเหนือจากข้อตกลงที่เยี่ยมเยือนทางทหารหรือว่า วี เอฟ เอ ซึ่งลงนามร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีสาระสำคัญเกี่ยวกับการซ้อมรบและการประจำการทหารในระยะสั้นขณะที่เนื้อหาในข้อตกลงดังกล่าวนั้นเนี่ยระบุชัดเจนว่าแม้อนุญาตให้สหรัฐสามารถประจำการทหารและสับเปลี่ยนกำลังพลในฐานทัพซึ่งเป็นตามกรอบความร่วมมือแต่ห้ามสหรัฐนั้นเข้ามาตั้งฐานทัพถาวรในประเทศฟิลิปปินส์ความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่ฟิลิปปินส์กำลังทำนั้นก็คือหมายความว่าจะให้ทางด้านในส่วนของ สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเข้ามาใช้ฐานทัพได้นะครับถึงห้าแห่งด้วยกันจากเดิมนั้นให้ใช้ได้เพียงหนึ่งแห่งแต่ว่าตอนนี้เพิ่มเติมมาอีกสี่แห่งนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอดูความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ว่าจีนนั้นเนี่ยจะว่าอย่างไรกับประเด็นเหล่านี้เพราะว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ฟิลิปปินส์นั้นก็ต้องการใช้สหรัฐนั้นคานอำนาจแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการพิพาทระหว่างทางด้านฟิลิปปินส์กับจีนในพื้นที่ทะเลจีนใต้หรือไม่แต่ว่าก่อนหน้านี้เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นั้นเพิ่งเดินทางไปเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันในเรื่องของการที่จะกลับมาสำรวจพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยเฉพาะการสำรวจพลังงานแล้วก็สร้างผลประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าเบื้องต้นนั้นเนี่ยครับก็คงจะต้องรอดูท่าทีของทั้งสองฝ่ายว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ